กล้วยจะสุกช้าลงเมื่อใส่หมวกให้กับมัน ชอน แอดเลอร์ เจ้าของธุรกิจนานาแฮทที่เป็นสินค้าสำหรับกล้วย โดยลักษณะเป็นหมวกไหมพรมน่ารักน่ารักหลายรูปแบบไว้สวมใส่ตรงก้านกล้วย พร้อมกับฝาซิลิโคนปิดมิดชิดทำให้กล้วยสุกช้าลง โดยคุณชอนได้ไปขายไอเดียดังกล่าวใน Shark Tank ต้องการทุน 150,000 ดอลลาร์ เพื่อแลกหุ้น 10%ตอนแรกเหล่า Shark ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าหมวกนี้จะมีไปทำไม ในเมื่อปกติก็พันพลาสติกไว้ที่ก้านชะลอการสุกอยู่แล้ว แต่คุณชอนก็อธิบายว่ามันแทบจะไม่สามารถช่วยได้ แถมยังสร้างขยะเพิ่มอีก คราวนี้พอพูดถึงเรื่องรายได้ เมื่อปี 2022 ก็กวาดรายได้กว่า 483,000 ดอลลาร์ ทำให้เหล่า Shark ต่างก็ตกใจกับยอดขายเพราะไอเดียสินค้านี่มันแปลกสุดๆ จนน่าจะทำยอดไม่ได้ขนาดนี้ สุดท้ายก็ได้ Shark คุณลอรี่กับคุณปีเตอร์โจนส์จับมือร่วมลงทุนให้ 150,000 ดอลลาร์ เพื่อแลกกับหุ้น 20%หลังจากออกอากาศยอดขายก็ถล่มทลาย ต่างก็สนใจสินค้าชิ้นนี้มาก และคาดว่าจะทำยอดขายได้ 600,000 ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้เลยทีเดียว
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com.